สวัสดีครับผมpopsiaครับ เที่ยวลืมแก่สุขกายสุขใจนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่เที่ยวที่สองที่นะเราเหมารถตู้
พี่จะเอาแล้ว
นะเอ้ยเหมารถตุ๊กตุ๊กสามล้อแบบฉบับของเหล่าซาเอ๊ะต้องถามคุณชันชัยคุณชันชัยนี่ท่องเที่ยวทั่วจีนแล้ว ที่อื่นมีตุ๊กตุ๊กแบบนี้ไหมครับคุณชันชัย
หน้าตาแบบนี้ไม่มีนะ
ไม่มีนะครับผม
เอ้ยแต่แต่เมืองจีนมีเมืองจีนมีเมืองอื่นแหละ
เมืองอื่นเนาะ
เออแต่ว่า
แต่
ก็เหมือนคงเหมือนบ้านเราน่าจะเป็น
อ่าเป็นเมืองบ้านนอกหน่อยนะจะเป็นลักษณะตุ๊กๆแบบนี้เนาะก็อย่างที่ชันชัยบอกอาจจะเป็นแบบ
อ่า คือผู้หญิงผู้ชายขับก็ได้นะผมว่าไม่น่าซีเรียสเพราะว่ารถเขาวิ่ง
อืม
你们可过来，
ช้า อ่า
อ่าอ่า
嗯，来。
คือก็ถามว่าไปแล้วกลับเปล่าครับไปไม่กลับนี่คือคิดหนักนะฮะ
พูดละ
อาจจะมีเครื่องบินรถรับเรากลับบ้านนะฮะเป็นเอาเป็นผง
เมาเมาเมา คุยแล้ว
ร้อยห้าสิบก็แพงนะ ห้าร้อยกว่าเจ็ดร้อยกว่าบาทนะ อ่า
นะบอกแล้วบอกพูดละ
ไม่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  ไม่แพงนะเอ้ยไม่ไม่ถูกนะแพงนะ นะ ก็ทริปนี้ก็มีคุณชันชัยนะครับ คุณชันชัยคุณสมิธโจนะครับที่นั่งข้างหลังนะครับ เราเดินทางด้วยกันแล้ว นะมาดูความสวยงามของ นาขั้นบันไดว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้คือเส้นทางที่จะเดินทางไปนะครับ รู้สึกว่าเส้นนี้เราเมื่อ ตั้งแต่มายังไม่เดินผ่านมาเส้นทางนี้นะ นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายด้านนอกดีกว่า นะครับสักครู่แล้วขอโทษนะครับ แล้วดูอีกช็อตด้วยกันนะครับสวัสดีครับ